ห้า โครงเนื้อเรื่องใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่จากเกมในอดีตที่ถามว่าเบื่อไหมก็ต้องบอกว่าโคตรจะเออไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อ ช่วยใครบางคนที่ถูกจับตัวไป โครงเรื่องแบบแรกที่ดูเหมือนจะเป็นวิธีคิดแบบคลาสสิกหรือคิดแบบอื่นไม่ออก <laughs> ที่นักพัฒนาในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ชอบหยิบมาใช้กัน นั่นคือการไปช่วยคนสำคัญที่ถูกลักพาตัวไป โดยตัวพ่อของเกมแนวนี้จะเป็นเกมซีรีส์อะไรไปไม่ได้นอกเสียจาก Super Mario ที่ตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงภาคล่าสุดอย่าง Super Mario Odyssey ลุงหนวดของเราก็ยังไปช่วยเจ้าหญิงที่ก็ขยันให้ถูกจับตัวไปเหลือเกิน โดนจับตัวไปเก่ง ไปจนถึงเกม Dragon Quest ภาคแรกที่ราชามังกรจับเจ้าหญิงไป หรือจะเป็นเกมต่อสู้อย่าง Art of Fighting ทู กับตัวละครยูริซากาซากิที่หลายคนรู้จักกันในเกม The King of Fighters ก็เคยเป็นสาวน้อยอ่อนแอที่ไร้ทางสู้มาก่อน แต่เหมือนจะแค้นจัดระบายหมัดมวยในเกมเวอร์ชั่นต่อสู้ซะยับเชียว หรือจะเป็น Hudson Adventure Island ที่เราต้องไปช่วยแฟนสาวที่ถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป ซึ่งเหตุผลก็น่าจะเป็นเพราะว่าเกมในยุคนั้นยังไม่ได้ใส่ใจการบอกเล่าเนื้อเรื่องเท่ากับยุคนี้ ดังนั้นการโยนเรื่องราวอะไรง่ายๆ เพื่อให้ตัวละครไปทำภารกิจจึงไม่ควรจะซับซ้อน เรื่องราวนี้จึงถูกเอามาใช้บ่อยในเกมยุคเก่านั่นเอง คุณคือผู้ถูกเลือกให้ปกป้องโลก อีกหนึ่งเรื่องราวที่เรามักจะได้เห็นในเกมยุคเก่า นั่นคือการโยนภาระให้ตัวละครของเราไปทำภารกิจปกป้องโลกจากเหล่าร้าย ยกตัวอย่างเช่นเกม Dragon Quest ที่มักจะหยิบมาใช้บ่อยครั้งตั้งแต่ภาคแรกๆของซีรีส์มาจนถึงภาคล่าสุดที่ทรัง <laughs> เป็นพระเอก เราก็ยังคงจะเจอเนื้อหาแบบนี้ หรือบางทีก็ไม่ต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือก แต่เป็นคนแกร่งที่สามารถลุยเดี่ยวบุกรังศัตรูอย่างคอนทราหรือว่านินจาไกเด้นที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่สร้างตัวละครขึ้นมาแล้วบอกว่าตัวละครนี้มีเป้าหมายที่ต้องปกป้องโลก เพียงเท่านี้ก็มากพอที่จะทำให้คนเล่นเกมในยุคนั้นสนุกได้ โดยที่หลายคนก็ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องเสียด้วยซ้ำแต่พวกเขาก็สนุกกับเกมเหล่านี้ได้ ถ้าไม่เชื่อลองไปถามคนเล่นเกมยุคเก่าๆดูก็ได้แล้วนะครับว่าคอนทรากับนินจาไกเด้นเอ๊ะเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะลุงเอ้ยหยอกหยอกหยอกพี่ไม่ใช่ลุง เอาตัวละครมารวมกันแข่งรถ อีกหนึ่งความนิยมที่นักพัฒนาเกมในยุครุ่นเดอะชอบใช้คือเมื่อหมดมุกที่จะทำภาคต่อของเกมในซีรีส์ต่างๆ พวกทีมพัฒนาก็มักจะหยิบตัวละครในเกมที่มีอยู่มากมายมาแข่งรถกัน ซึ่งถ้าจะว่ากันจริงๆ เกมแข่งรถแบบรวมดาวของตัวละครเกมครั้งแรกๆนั้น คงต้องเริ่มมาจากเกมในซีรีส์ Mario Kart ที่ก็เป็นการนำตัวละครในซีรีส์ต่างๆของ Nintendo มารวมกันแข่งรถ ซึ่งเราก็จะได้เห็นหลากหลายเกมในยุคนั้นที่ยึดแนวทางนี้มาใช้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้านกเหลืองที่ขนพรรคพวกจากแฟรนไชส์ Final Fantasy มาบึ้นๆเบื่อแล้วเป็นพาหนะมาชนะในเกมแข่งรถอย่าง Chocobo Racing ดีกว่า โอ้ยใครคิดสคริปต์วะเนี่ย หรือจะเป็นตัวละครยอดฮิตอย่างซีรีส์ Rockman ที่มีเกมแข่งรถอย่าง Rockman Battle and Chase ไปจนถึงเกมบนมือถือในตำนานอย่างนกโกรธในเกม Angry Birds ที่ก็ทำเกมรถแข่งในชื่อ Angry Birds Car Racing ให้เราได้เล่น เกมแนวจีบสาว ถ้านับกันจริงๆ เกมแนวจีบสาวก็เคยเป็นที่นิยมในยุคเกม Tokimeki Memorial ที่วางจำหน่ายบนเครื่อง Super Famicom ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และนับจากนั้นก็มีค่ายเกมเริ่มทำเกมแนวนี้ออกมาวางจำหน่ายเรื่อยๆ ที่มีตั้งแต่เกมจีบหนุ่ม Angelic ที่เป็นต้นแบบเกมแนวจีบหนุ่มเพื่อเอาใจสาวๆ หรือจะเป็นเกมจีบสาวที่ออกมาในยุคนั้นอย่าง Dokyusei ที่เป็นคู่แข่งของ Tokimeki Memorial จนมาถึงยุคของ PlayStation วันที่เป็นหนึ่งในช่วงเฟื่องฟูของเกมแนวนี้ จนตัวเกมที่ค่อยๆเสื่อมความนิยมจนแทบไม่มีแล้วในตอนนี้และกลับมาอีกที สนใจจีบนกพิราบหนุ่มใน Hatoful Boyfriend กันไหม <laughs> หรือจะจีบตั๊กแตนใน Creature to I Show อะไรวะเนี่ย หรือถ้าใครหลงรัก T-Rex นี่เลย Jurassic Heart Heart ซะด้วย <laughs> ไม่ใช่ Park นะ ซอมบี้ เฮ้ย ไม่เบื่อกันบ้าง ปิดท้ายกับเรื่องราวที่นักเล่นเกมหลายคนคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับการแต่งเนื้อเรื่องเกมให้เป็นแนวซอมบี้ที่จะว่ากันจริงๆเกมแนวซอมบี้มันก็มีมานานแล้วล่ะนะครับแต่ถ้านับความนิยมในกลุ่มทีมพัฒนาเกมก็นับตั้งแต่ที่เกม Resident Evil ภาคแรกที่โด่งดังนับจากนั้นเราก็ได้เห็นโครงเรื่องแนวซอมบี้ออกมาอย่างมากมายแรกๆก็ตื่นตาตื่นใจนั่นแหละแต่พอเจอบ่อยๆเข้าก็กลายเป็นเรื่องปกติของวงการเกมไปแล้วแต่เอาจริงๆก็ใช่ว่าคนเล่นเกมจะเบื่อเพราะมีคนทำเกมซอมบี้ออกมาเยอะและในปัจจุบันก็มีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงเนื้อหาให้แปลกไปกว่าคนอื่นเขาอย่างซอมบี้ในเกม The Last of Us ที่เปลี่ยนจากซอมบี้ธรรมดาให้เป็นซอมบี้เห็ดที่น่ากลัวพร้อมเนื้อเรื่องที่เจาะลึกไปยังความสัมพันธ์ของตัวละครเอกทั้งสองหรือจะเป็น Resident Evil เองก็เปลี่ยนแนวทางจากซอมบี้ให้กลายเป็นเชื้อปรสิตซึ่งเราจะได้เห็นเกมแนวนี้ออกมาอยู่เรื่อยๆและแน่นอนว่ามันยังคงอยู่กับเราไปอีกนานและเราก็เชื่อว่าคนเล่นเกมจะไม่มีวันเบื่อเนื้อเรื่องอย่างนี้แน่นอนถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือจะคอมเมนต์ก็ได้เพราะไม่ว่าจะวิธีไหนก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับพวกเรา Thailand Game Show อยู่ดีนะ